ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่แล้วพร้อมกัน
ปีใหม่แล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นคนใหม่แล้วนะคะ
ใช่จะปีไหนๆพวกเราทั้ง4คนก็จะยืนหยัดมอบความสุขให้แก่คุณผู้ชมอยู่ที่นี่เสมอเพราะเราทั้ง4คือผู้หญิงทำมาหากิน
ทักทายครั้งแรกของปี 64 นะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องขอบคุณตัวเองนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราผ่านตรำศึกตรำงานกันมาเยอะมากนะคะอย่างสาหัสสากันเลย
ถือว่าทุกคนเจอแต่เรื่องหนักๆมาเลยถือว่าพี่สุพูดถูกนะคะมีเหตุผลสิ่งแรกที่เราอยากจะขอบคุณก็คงขอบคุณตัวเราเองที่เรายังเข้มแข็งแล้วก็ยืนได้แล้วก็โชคดี
แล้วก็ขอบคุณคนรอบข้างกำลังใจกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วย
ยินดียินดีเลยค่ะถามนิดนึงในเป้าหมายชีวิตของปี 64 เนี่ยแต่ละคนมองไว้ว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทุกคนก็เจอเหมือนกันหมดคุณแม่จริงๆอ่ะตรงนั้นน่ะทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆให้เราระวังตัวให้เราแบบว่าทำอะไรแล้วประมาณตัวเองแต่ลอตเตอรี่อ่ะก็ขอบคุณเมื่อปีที่แล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
ปีที่แล้วไม่ขาดทุน ขอบคุณปลานิลแดดเดียวที่เลี้ยงชีวิตของดิฉันมานะคะ
เห็นปะเราก็ยังจะมุ่งหน้าขายปลานิลต่อไปปลาดุกต่อไป
ค่ะ
อันนี้คือจุดมุ่งหมาย
สำหรับตัวเอง
ของพี่สุล่ะคะ
ของสุก็คงทำงานปกติแต่ว่าอาจจะรอบคอบมากขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะวางแผนว่าปีนี้การใช้จ่ายจะมัธยัสถ์ลอตเตอรี่จะไม่ซื้อละจะไม่ซื้อแบบนั้นละ
2 งวดแล้วนะจ๊ะจะลงแดงอยู่แล้วจ้ะไม่ได้ซื้อ
อันนี้เริ่มละเริ่มเหมือนแบบยังไม่หักดิบค่ะ
ถอย
เริ่มถอยมาเรื่อยๆ4 งวดแล้วค่ะคุณแม่ที่ถอยมา
ว้าว
ค่ะก็เดี๋ยวปีนี้จะปรับแล้วอาจจะมีติดปลายนวมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีติดปลายนวมด้วยนะ
ไว้กระตุ้นต่อมนิดนิด
สองคนนี้จริงๆเลยนะมีแต่เรื่องลอตเตอรี่เนอะ
ค่ะแล้วพี่ตั๊กล่ะ
อยากมีผัวเพิ่ม
หนูจะประหยัดนะปีนี้หนูจะประหยัดสุดๆเลย
หนูอยากทำนี่แม่อยากทำบ้านไปสร้างบ้านให้กับตัวเองที่จังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านเดียวกับแม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทะเลาะ อยากจะแบบไปทำบ้านของตัวเอง
อยากมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะคุณแม่แล้วก็
ธรรมชาติใช่ไหม
อยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้เลี้ยงหมาเยอะๆแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา
โอ้มาหมากับเจ๊ไปหน่อยนะ
มาเอาหมากับเจ๊ไปรับหมา
รับหมา
และนี่หลายคนเขาชอบบ่นกันนะคุณแม่เขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยมีเอาไว้ให้ล้มเลิก
มีเอาไว้ให้พุ่งชน
เอางี้ไหมปีนี้ เอายืมคำ ตัก
ตักบริบูรณ์
ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะคะที่สำคัญนะคะขยันทำมาหากินกันนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ข้ามปีกันมาอย่างแข็งแกร่งเนอะคุณแม่เนาะเราผ่านพ้นมาได้แล้วปีนี้คุณแม่แล้วก็พวกเราอีกทั้ง3ตัวนี่นะคะ
3 คน
อยากจะเปิดโอกาสให้คนเนี่ยที่เขาทำมาหากินที่เขาในปีที่แล้วเขาเจอวิกฤตอ่ะวันนี้เราอยากจะเปิดตลาดทำกินให้กับพวกเขาเป็นการต้อนรับปีฉลูได้ไหมคุณแม่ขาได้ไหม
ดีค่ะวันนี้เราเชิญมาทั้งหมด3ร้านด้วยกันมีร้านใครบ้างคะ
น้องดา
น้องแคทและน้องเบิร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะ
ร้าน
จากนี้ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จ้าสบายดีนะ
จำได้คนนี้
คุณผู้ชมจำน้องแคทได้ไหมคะมาพร้อมกับห้องเสื้อที่ชื่อว่าอึ่งอ่างปาจิงโกะอบอบ
เอ๊ะทำไมเปลี่ยนไป
เกิดอะไรขึ้นลูก
ก็คือว่าพิษของโควิดเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เราเรียนรู้คือจริงๆแล้วว่าช่วงเวลาที่โควิดผ่านมาเนี่ยหนูไม่สามารถรับงานได้เลยมันก็เลยทำให้เราปรับเปลี่ยนทีนี้หนูก็เลยเริ่มต้นจากตัวเองค่ะโดยการแบบเอาอาหารหรือว่าสิ่งที่เราถนัดอะออกไปขายที่ตามตลาด
แสดงว่าหนูมีฝีมือเรื่องการทำอาหาร
ใช่ใช่หนูก็เลยไปขายตลาดนัดแม่
แล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็ขายดีค่ะแต่ว่าสิ่งที่หนูเจอก็คือหนูไม่ใช่เป็นแม่ค้า
ไม่ใช่มืออาชีพ
แม่ค้าถาวรนะคะเป็นแม่ค้าสัญจรเพราะฉะนั้นการไปลงที่แต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันก็จะไม่เจอที่ดีๆนึกออกไหมอ่ะคือบางทีถ้าวันไหนเราเจอที่แบบล็อกหน้าที่เขาไม่มาอย่างเงี้ยเราจะขายดีมาก แต่ถ้าวันไหนที่เราแบบโดนไปโดนล็อกสุดท้ายคนเข้าไม่ถึง
แล้วแต่จังหวะเหมือนกันนะ
แล้วหนูปรับตัวยังไงอ่ะการขายอย่างนั้น
ก็เลยถ้าเราตั้งหลักข้างนอกแล้วมันมีจุดเสี่ยงหนูก็เลยกลับมาตั้งหลักที่ร้านหนูเหมือนเดิม
แล้วชื่อร้านอะไรอ่ะ
ตอนนี้เป็นยำค่ะยำหรีแหก
ชื่อร้านหนูอ่ะต้องให้ป๋า bobby มาพูด
สยิวกิ้วมากเลยลูกชื่อร้านหนูป๋าอยู่ไหน ป๋าพูดชื่อร้านดิ ร้านนี่แหก หนูขายอะไรบ้างลูกจ๋า
หนูก็จะเป็นยำค่ะยำนี่หนูจานละ19 บาท
อุ้ยไม่แพงเลยลูก
ใช่ยำที่เห็นเนี่ยคือจานละ19 บาทหมดเลย
หมดเลยทุกอย่างเลยเหรอคะ
แล้วก็เป็นชาบูอบปิ้งย่างค่ะ ก็ยังคนคอนเซ็ปต์ยังอบอยู่ ก็แบ่งเป็นจานค่ะ19 บาทเหมือนกันเพื่อสะดวกต่อการจ่ายใช่คนจ่ายก็สบายใจคนกินก็อิ่มท้องค่ะ
ไม่แพงเลยนะ19 บาท
ใช่19 บาทจัดเต็มเลยคุณผู้ชมอยากกินเมื่อไหร่แล้ว feedback เป็นไง
ดีมากเลยค่ะ
หลังจากที่หนูย้ายจากการไปขายสัญจรข้างนอกแล้วหนูเข้ามาที่ร้านหนูเองเท่ากับว่าร้านหนูตอนนี้สตูดิโอหนูอ่ะ
ใช่
หนูปรับเป็นร้านอาหาร
ปรับเป็นร้านอาหารคือจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนชอบสวนคือแบบตัวเองก็รับไม่ค่อยได้หรอกการที่จะมีเศษหอยเศษปูเศษกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
มาเฟี้ยงในสวนเรา
แต่พอวันเวลามันพิสูจน์คนนะคะคือแบบ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถเดินต่อได้หนูก็เลยต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงที่ตัวเองก็คือขยันเก็บกวาดแค่นั้นเองค่ะ
ลูกอะ
แต่ต้องบอกว่า รสชาติอาหารแซ่บเหมือนชื่อร้านเลยนะคะคุณแม่
คุณแม่ฮะ
อร่อยมาก
จิ้มนางเด็ดมากเลย
ใช่ไหม
เนี่ยแสดงว่าหนูเนี่ยมีเสน่ห์ปลายจวัก
รสมือ
รสมือดีอ่ะ
แล้วหนูจะจริงจังกับการขายขนาดไหน ไม่ใช่พอโควิดหายแล้วหนูจะกลับมาเป็นสตูดิโอไหมหนูวางแผนกันยังไง
ไม่ค่ะหนูจริงจังมากรอบนี้เพราะหนูเห็นวิกฤตเป็นโอกาสค่ะเพราะว่าหนูคิดเสมอว่า คนเราเนี่ยค่ะถ้าสมมุติแบบเราล้มอะค่ะแล้วเรายังทำต่อ แสดงว่าหนูเข้าใกล้ความสำเร็จหนูก็เลยแบบไม่เป็นไรหรอกล้มแล้วก็เดินต่อเดินต่อเดี๋ยวมันต้องถึงเส้นชัยก็เลยไม่ค่อยท้อเรื่องนี้ค่ะ
แล้วแคทเป็นคนเขียนเรื่องราวมาในรายการเรานะคะ
ใช่
ก็คือเขาบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย หนูได้รับโอกาสจากพี่ๆแต่ครั้งนี้
หนูขอโอกาสจากพี่ๆค่ะ
โถ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจัง
ถ้าหนูเป็นคนทำมาหากินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะสิ่งที่หนูคิดอ่ะจะพาหนูไปได้รับโอกาสเองพวกเราเป็นกำลังใจให้นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเรียกแคทมาพอแคทเขียนมาบอกปุ๊บว่าพี่หนูเดือดร้อน จากร้าน wedding ที่หนูกำลังไปได้สวยคุณผู้ชมเคยเห็นที่มาในรายการเราเสื้อผ้าอีเวนต์รับงานอีเวนต์รับงาน wedding กำลังไปได้ดีแต่สุดท้ายโควิดทำให้ทุกอย่างน้องต้องเปลี่ยน คือถ้านั่งนั่งนอนนอนก็คือเฝ้าสมบัติเฝ้าชุดก็ทุกอย่างก็จบเงินก็เป็นศูนย์อยู่ไม่ได้คุณผู้ชมขาที่บ้านครอบครัวล้มตามเราไม่ได้
ใช่ค่ะ
แคทลุกขึ้นมาทึกมา
นี่
ทำไมพวกหนูจะไม่ได้รับโอกาสจากพี่เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลถ้าหนูขอมาจัดไปเลย
ขอบคุณ
แล้ว
ถ้าจะแวะไปกิน
ถ้าคุณพรมอยากไปชิม
ไปที่ไหนลูก
ไปที่เดิมเลยค่ะอำเภอท่าเรือ
ท่าเรือ
ค่ะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือเป็นที่ที่เดียวกับที่หนูเปิด wedding เนี่ยแหละค่ะค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ในทุกๆคนที่ลงมือทำมาหากินขอเสียงปรบมือให้น้องแคทเป็นกำลังใจ
น้องกัน
สุดยอดลูกขึ้นเบอร์ร้านเลยนะคุณผู้ชมขาอยากจะเช่าชุดอยากจะเรียกงานอยากจะเป็นอีเวนต์งานอะไรก็เรียกใช้น้องได้ส่วนอาหารยำ19 บาทก็แวะไปกินได้
ปิ้งย่างด้วยชาบูด้วยอร่อยจริง
จากของข้าวเรามาต่อกันที่ร้านของหวานไอศครีม homemade อร่อยอร่อยของพี่ดา
พี่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะพี่ดาค่ะ พวกเราก็ติ๊งต้องอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักค่ะน่ารัก
พี่ดา
ให้โอกาส ไอศครีมกะทิสด homemade ค่ะ
ฝีมือพี่ดาเอง
ใช่ค่ะปั่นเอง
สูตรของเราหมดเลยเหรอคะพี่
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยนี่เป็นมันม่วงเหรอ
ค่ะอันนี้คือมันม่วงนี่เป็น ไอศครีมเพื่อสุขภาพเพราะว่าจะใช้หญ้าหวานกับน้ำผึ้งแทนน้ำตาลอันนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพกับ เป็นเบาหวานทานได้
เป็นเบาหวานทานได้
โอ้พี่ดามีกี่รสชาติ
หน้าไหน
ค่ะ
มีมันม่วงเนาะ
ค่ะใช่อันนี้มันม่วงนี่เป็น
จ้ะ
signature ของเรา
นั่น
แล้วมีอะไรคะ
นะคะ แล้วก็จะมีกะทินมสดที่เป็นรสดั้งเดิมนะคะ
หนูขอชิมได้ไหมคะพี่ดา
ได้แล้วก็จะมีรส ลอดช่องนะคะแล้วก็มีเผือกนะคะเผือกกะทิ
รสช่อง
คุณแม่ชอบเผือกไง
สด
เผือกหรือเสือกอะ
ไอติม homemade ของพี่ดานั้นทำมาจากหัวใจค่ะ แม้วัยจะ 50 แล้ว แต่การเริ่มต้นทำมาหากินไม่มีคำว่าสาย
ร่วมทำมาหากินโดยคอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
เห็นบอกว่าพี่ดาชอบ
กะทิอร่อย
ทำทั้งหมดเนี่ยมี14 รส
14รสใช่คือเคยเปิดร้านตอนนั้นเราก็เจอวิกฤตตรงที่ว่าพอเปิดไปแล้วมันเหมือนกับว่าไปต่อไม่ได้
อืม
เราก็ปิดร้านตอนนั้นเราก็ปั่น10กว่ารสชาตินี่แหละ
จ้ะ
นะคะหมุนเวียนกันลูกค้ามาแบบว่าชิมแล้วอยากจะทานรสอะไรเรา
อืม
ก็ทำให้
ก็ ทำให้ค่ะเราก็จะตามใจลูกค้านะคะแล้ว
อืม
แต่หนู
ก็ส่วนตอนหลังที่มาเจอวิกฤตโควิดตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะม้วนเสือละเราถอดใจละเราคิดว่า โอ้ย
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวละ
อืม
แต่เราก็เลยเอาไอศกรีมไปแจกเพื่อน
ไปแจกเพื่อน
อื
บ้านใช่ค่ะตอน
บ้าน
ม
นี้เพื่อนบ้านเขาชิมแล้วเขาติดใจเขาก็เลยมาเหมือนแบบ
สั่งอยู่เรื่อยนะ
มามีขายไหมเราก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำ
อืม
เพื่อเพื่อนบ้านของเราเพราะว่า
โชคดีนะ
อืม
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเรา ไม่มีกำลัง
หาสิ่งใกล้ตัวเนาะ
ค่ะไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะทำเพื่อเอาไปแจก
อืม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 
ตอนที่เขาวิกฤตกันแต่ว่าเรามีกำลังที่จะทำ
อืม
เป็นราคาพิเศษขายกับเพื่อนบ้านค่ะ
ให้
อืม
ได้รับผลตอบรับที่ดีมากแล้วก็มีเป็น
ดี
Delivery ก็คือส่ง
อืม
ค่ะ
เองไปส่งลูกค้าลูกค้า
ค่ะ
รู้จักเราทาง Facebook หรือทาง LINE
อืมค่ะ
ก็สั่งได้
หรือก็เพื่อนกันเงี้ยค่ะเขาก็โทรมาสั่งอ่ะเราก็ไปส่งให้เราจะไม่ได้บวกค่าส่ง
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นทำงานอีกครั้งในวัยเลข5เนาะ
นะคะ เลข5เลยใช่
จริงๆแล้วพี่อ่ะหยุดทำงานไปนานมากแล้วนะ
ค่ะใช่
อืม
หยุดไปกี่
ใช่
เป็น 10ปีป่ะพี่
ปีคะพี่ดาคะ
10กว่าปี
ทำไมถึงกลับมาทำงานอีกครับ
พอดีดูรายการผู้หญิง
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
อืม
เรามีความรู้สึกว่ามันตรงอ่ะมันโดนใจอ่ะ
นะ
มันโดนใจ ทำไมต้องหยุดนะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
อืม
<laughs> ทำไมต้องหยุดถ้ามีคนให้โอกาสเราใช่
No
อือหือ
ไหมคะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรสายนะคะถึง
อืม
ดีจัง
แม้จะมีปัญหาอะไรที่มันหนักเข้ามาเราคิดว่า
คิดบวกเอาไว้เนอะ
นี่มันเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้
อืม
ผ่านมันพอมันผ่านมาได้แล้ววันนี้เรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม
เรานะเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็แบบต่อสู้มาแล้วเราก็ดูแลลูกแบบ
อืม
ได้สมบูรณ์
พี่ดามีลูกกี่คนคะ
ลูก3 คน
3 คนพี่ดาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่
เก่งจังเลยอะ
คือต้องบอกนะคะว่าท่านผู้ชมคะอายุไม่ได้ข้อจำกัดในการที่จะคิดเริ่มต้นากจะทำอะไรคิดแล้วก็ต้องทำ
อย
ลงมือ
ลงมือทำเลย
พี่ดาแพงไหม
ขายยังไงคะพี่ดา
ค่ะก็อย่างเล็กๆนี่จะไว้ออกโรงทานงานเลี้ยงอันนี้เราจะส่งอยู่ที่8ถ้วยร้อยอันนี้นี่200 กรัมส่งอยู่4ถ้วยร้อยก็จะมี signature ของเราก็คือมันม่วงลูกเกดใช่ค่ะอันนี้จะใช้หญ้าหวานกับน้ำผึ้งแทนน้ำตาล
ก็คือไม่อยากให้คนที่ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยต้องมานั่งตาปิบๆในบ้านอ่ะมีทั้งคนที่ป่วยกับคนที่แข็งแรงนึกออกไหมแต่การที่คนป่วยกับคนที่ปกติจะทานอาหารแบบเดียวกันเป็นไปได้ยาก
นั่งมองตาปิบ
ใช่สงสารไง
อันเนี้ย
เขาก็ต้องอยากกินหวาน
ถูกค่ะพอครอบครัวซื้อไปให้คุณแม่นะ พอเขาได้ทานอ่ะคือเขาไม่ต้องมองอย่างที่คุณแหม่มว่านะคะเขามีความสุขมากเขายังบอกเลยว่าเนี่ยนานๆจะได้ทานไอศกรีมโดยที่ไม่ต้องนึกถึง
ไม่รู้สึกใช่ ถ้าอยากจะสั่งให้สั่งที่ไหนได้คะพี่ดาค่ะ
ก็เบอร์โทร 082-342-8563
เราขึ้นให้อยู่บนหน้าจอแล้วนี่อีกหนึ่งกำลังใจนี่อีกหนึ่งกำลังใจที่มาในรายการของเราในวันนี้
ร้านนู้นก็อร่อยอันนี้
ก็เด็ดเลยยังมีอีกหนึ่งร้านคุณผู้ชมค่ะร้านนี้ก็น่าสนใจไปที่สถานีฟาร์มสดเลยค่ะ
พี่ดาขอบคุณค่ะพี่ดาค่ะ
ร้านสถานีฟาร์มสดของน้องเบิร์ดขายข้าวโพดค่ะซึ่งข้าวโพดของเขานั้นเป็นพันธุ์ใหม่กินสดสดแบบนี้ได้เลย
อันนี้เป็นข้าวโพดค่ะสาวๆค่ะและนี่คือเจ้าของร้านน้องเบิร์ดสวัสดี
เบิร์ด
ค่ะ เล่าก่อนคุณผู้ชมค่ะเบิร์ดเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นเกษตรกรมาก แล้วถึงขนาดตัวเองไปเรียนมาจนจบทำไร่ที่บ้านได้เลยนะ
เรียนทางด้านเกษตรครับ
โอ้เกษตรทางตรงเลยคุณแม่
พอกลับไปที่บ้านเริ่มต้นทำอะไรก่อน
ตอนแรกเลยทำเป็นแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออันนี้ก่อนครับ แต่คือด้วยความที่มันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงกว่าที่มันจะออกมาได้ก็เลยมาทำเป็นตัวข้าวโพดตัวนี้ครับ
ทำไมถึงเลือกทำข้าวโพด
ที่บ้านมันมีพื้นที่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีที่มีทาง
ใช่ครับแต่ก่อนเนี้ยที่บ้านเนี่ยปลูกแต่มันสำปะหลังแล้วก็มันก็ปลูก รายได้ก็ได้ใช่
เหมือนเดิม
รายได้ก็ได้แค่ปีละครั้งแล้วก็ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ครับ
แล้วข้าวโพดล่ะมันได้เยอะยังไง
ข้าวโพดเนี่ย2 เดือนก็เก็บผลิตภัณฑ์ได้เก็บผลผลิตได้แล้วครับ
มี2แบบอันนี้ข้าวโพดทั่วไปก็คือเป็น
ข้าวโพดสีเหลืองทั่วๆใช่ครับ
และ
อันนี้เป็นข้าวโพดราชินีทับทิมสยามครับ
ราชินีทับทิม
ที่กินดิบๆได้ใช่ไหม
เฮ้ยจริง
จริง
อันนี้ลองทานดิบได้เลยครับ
เจ๊อร่อยลองสิ
มันจะแบบเห็นบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยขายดีมากเลยใช่ไหมเบิร์ต
ใช่ครับ
พอโควิดมาแล้วเป็นไง
ก็หนักอยู่ครับ
จบเลย
คือ รายรับ ตกลงไปเยอะมากครับ แล้วคือตอนช่วงที่แบบว่าตอนนั้นต้องมันไม่มีหน้าร้าน ตอนนั้นก็เลยก็วิกฤตสุดๆแล้วครับ
เปลี่ยนยังไงคิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าหลายคนต้องมีการปรับการเปลี่ยนแล้วของเบิร์ดล่ะ
มีก็ไปขายทางออนไลน์ครับพวก LINE MAN พวกอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีแบบขายแล้วก็โพสต์ตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วรายได้กลับมาไหม
ก็ได้ขึ้นมาบ้าง
ประมาณหนึ่ง
ครับผม
ที่สำคัญที่เราเห็นอยู่นี้คือการแปรรูปจากข้าวโพดหมดเลย
ใช่ครับ
เบิร์ดทำอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบจากข้าวโพดราชินีทับทิมสยามตัวนี้แหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกเผาครับจาก
หมายถึงว่ากินข้าวเกรียบกับน้ำพริกเผาใช่ไหมเบิร์ด และ
แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโพดปิ้งครับเป็นข้าวโพดปิ้งซอสต้มยำที่สูตรทางผมคิดค้นขึ้นมาเองใช่อันนี้น้ำนมนะครับเป็นน้ำนมข้าวโพด 100% นะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีสารกันบูดนะครับ
พี่อยากรู้มากเลยไอ้พูดที่เรียกกันนะน้ำนมข้าวโพดเอามันมาจากส่วนไหนอะ
เป็นตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ยแหละครับ
เม็ดยังอ่อน
แล้วก็ไปบีบเอาน้ำ
ใช่ครับไปคั้นเอาน้ำ
เป็นไงฮะกินเต็มปากเต็มคำเลยนะฮะ
แม่
หวานมาก
หวานอ่ะอร่อยอ่ะ
จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจังแค่นี้นะ ใครเขาก็บอกว่าการทำเกษตรกรมันไม่รวยหรอกทำไมเบิร์ดกลับไปทำ
ว่ะ
ผมว่าผมอยากจะกลับไปพัฒนาที่บ้านที่มีอยู่อะครับเป็นเหมือนเกษตรเชิงท่องเที่ยวอะครับแล้วก็มีเป็นแปลงดอกไม้อะไรเข้าไปถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
ปี64เนี่ยคือเบิร์ดสามารถที่จะแบบรับนักท่องเที่ยวได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ให้นักท่องเที่ยวไปที่ไหน
ที่พัทยาครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้เนาะ
ใช่เราขึ้นเบอร์ให้
ตอนเนี้ยหนูกินข้าวโพด
กินข้าวโพดเลย
เบิร์ดพี่จะตดไหม
ไม่ตดครับ ถ้าตดมาถีบผมได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ
ไม่ตดด้วยเหรอ
จริง
เดี๋ยวเอามาจากไหนวะกินข้าวโพดแล้ว
กินข้าวโพดดิบเนี่ยท้องอืดแล้วก็โอ้ยเราตอนเป็นเด็กๆ
แต่ของเบิร์ดก็ดีเบิร์ดรับรองไม่ตด
เหรอ
แตกเลย
พอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราพอแล้วเรา
คุณแม่เราไม่ปิดโชว์ด้วยการให้สุนารีแทะข้าวโพดหน่อย
ครบรสชาติแล้วสาวๆมานี่เชิญค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
มาเบิร์ดมา
เลย
อร่อยมาก
แคทมาแคทมาพี่ดาเชิญค่ะเชิญค่ะหากว่าใครมีโอกาสได้เห็นทั้ง3ท่านเมื่อสักครู่นี้แวะไปตรงไหนใกล้ตรงไหนหรือผ่านตรงไหนยกหูหากันได้อยากใช้บริการของทั้ง3ท่านก็เชิญได้เลยนี่คือการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นวมเชื่อว่าทุกคนต้องปรับเปลี่ยนถึงจะอยู่รอดได้เนาะเราจะอยู่รอดได้อย่างเข้มแข็งต้องปรับตัวนะคะพี่ดาค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้ง3ท่านขอบคุณมาก
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะมาทำแบบนี้เปิดตลาดกับเราเขียนเรื่องราวมาเหมือนกับ3ท่านนี้นะเขียนเรื่องราวของตัวเองมาแล้วมาในรายการผู้หญิงทำมาหากินอย่างน้อยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาแลกเปลี่ยนกันช่วงหน้าคุณผู้ชมขาเพราะว่าคนนี้คุยไม่ไหวแล้วตอนนี้ข้าวโพดติดไปจนถึงคอถึงไหนแล้วไม่รู้
อร่อยค่ะ
ช่วงหน้ามีเรื่องที่เด็ดๆรออยู่แล้วห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
มั่นใจผม มั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
แขกรับเชิญของเราวันนี้บอกเลยว่าสวยแล้วสวยอีกสวยวันสวยคืน เมื่อก่อนว่าสวยแล้ว เดี๋ยวนี้สวยกว่าอีกมาพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ น้องแหม่มและคุณยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแหม่มสวยขึ้นนะคะ
ไม่ใช่ อันนี้น้องยิ้ม
น้องยิ้ม
หนูพยายามอยู่ใกล้ๆน้องยิ้มหนูจะได้สวยเท่า
ผิว
แบบผ่องมาก
เอาสิเอาสิสวยแบบว่าจริง ๆ ผ่องมากนะคะ
จริงๆ
ออร่ามาก
คุณยิ้มผ่องมากเลยอ่ะ
ขอบคุณผิวดีมากเลยอ่ะนี่
ทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
หนูเหรอคะ
ไม่แต่มันนับ
อายุ12
ปีนี้เลขอะไร
เดือนหน้าหนู 44 แล้ว
โอ้ย
ใช่
ดูดิหน้าเหมือนหนูเพิ่งเข้าวงการเลย
ทั้งสองท่านเลยน้องยิ้มแล้วก็น้องแหม่มเนี่ยเคยมีปัญหาแบบหน้าอย่างที่พวกเราเป็นบ้างไหม
ของหนูว่าจะมีปัญหาคือสมัยตอนที่หนูเป็นเด็ก ๆ หรือตอนที่หนูเล่นละครใหม่ๆตอนวัยรุ่นเวลาถ่ายละครกลางแดดอ่ะหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบกางร่มหนูรู้สึกว่าวุ่นวายแล้วเวลาน้องๆที่อยู่ในกองมาช่วยกางร่มให้บอกโอ๊ยไม่ต้องกางหรอกสบายมากว่าปัญหาไม่ได้ยังไงก็หนูเจอน้องยิ้ม
ไม่น้องยิ้มมีปัญหาไหมล่ะตัวน้องยิ้มดูเหมือนจะไม่มีนะ
คือแบบผู้หญิงอะเนาะมันก็รักสวยรักงามเมื่อก่อนมันไม่สวยมันก็อยากจะสวยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากจะได้แบบตัวผลิตภัณฑ์ดีๆ คือแบบพี่แหม่มคือแบบเหมือนกับว่าเราเห็นคนอื่นสวย แต่เราไม่สวยเรารู้สึก fail ใช่ไหมพี่ไฮ
มันก็ไม่มั่นใจ
หนูแบบรู้สึกแบบ fail มาก หนูก็เลยได้ตัวนวัตกรรมตัวใหม่ค่ะ ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้แล้วมันต้องว้าวมากๆ หนูว่าแบบทำงานวิจัยร่วมกับต่างประเทศค่ะ ก็คือประเทศอเมริกา เดนมาร์ก แล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้เราผสมผสานนวัตกรรมให้อยู่ในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือเป็นในตัวนี้ก็คือวอด้าเมลาเซล่าเราเป็นแบรนด์ของคนไทยที่เรานำสารสกัดที่มูลค่าที่ค่อนข้างสูงค่ะ คือตัวนี้มันมีนูทามินซีค่ะ ก็คือเป็นวิตามินซีจากประเทศอเมริกา เราก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยค่ะไมโตแอคทีฟก็คือเป็นของประเทศเดนมาร์กคือเดนมาร์กตัวนี้มันคือเป็นงานวิจัยอะค่ะที่เป็นสารสกัดจากเบอร์รี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีตัวของไลท์เซรามายค่ะ
ตัวนี้ของประเทศญี่ปุ่น
ใช่ แล้วก็ยิ้มอะก็เลยมาบอกพี่แหม่มว่าเอ้ยพี่แหม่มถ้าเชื่อยิ้มอะแบบลองผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยรับรองว่าแบบเห็นผลแน่นอนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกกันคนละหนึ่งกล่อง
คือตอนแรกเลยอะปกติเลยทั่วๆไปเนี่ยก็คือช่วงที่ท้องว่าง
ต้องท้องว่างเหรอพี่ตื่นมาแล้วทานเลยได้ไหม
ใช่ ใช่ทานเลยทานได้เลยหนูก็ทานไปเรื่อยแค่วันละเม็ดพอ
อะไรที่ทำให้แบบมั่นใจ
คือแหม่มเห็นน้องยิ้มแหม่มบอกเลยว่าตอนแรกแหม่มก็ไม่เชื่อนะว่าน้องยิ้มเขาเคยมีปัญหามาก่อน บอกได้เลยว่าเราก็ต้องกินตามเขาอะค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเห็นใส่สารสกัดแต่ละอย่างล้วนแล้วแต่มานำเข้าจากต่างประเทศเลย แล้วบอกบางอย่างนะเข้มข้นราคาแพงด้วย ราคาแรงไหมคะ
ราคา
วันนี้โปรโมชั่นวันนี้โปรโมชั่น
โปรดีๆหน่อย
ใช่เดี๋ยวหนูให้เองโปรเนี้ย
โปรฟังแล้วยิ้มเหมือนเจ้าของอะ
รับรองยิ้มแน่ๆแหม่มขอน้องยิ้มมาเองเลยนะคะ วันนี้นะคะ ปกติ 1 กล่องเนี่ยราคา 1,290 บาท วันนี้นะคะลดไปเลยเหลือ 690 บาท แต่เดี๋ยวเราไม่ควรจะซื้อแค่กล่องเดียว เพราะว่าถ้าซื้อ 3 กล่องจะลดลงไปอีกเหลือ 1,800 บาท ไม่พอมีของแถมเป็นครีมกันแดด 2 หลอดด้วย
เฮ้ย
พูดง่ายๆว่าจ่าย 1,800 บาทนะคะ ได้ถึง 3 กล่องแล้วก็ได้ครีมกันแดดถึง 2 หลอดด้วยค่ะ
แล้วสั่งซื้อช่องทางไหนจ๊ะ
โทรมาก่อนเลยนะคะที่เบอร์ 0643494141 นะคะ 0643494141 หรือเบอร์ 0643493344 0643493344 หรือไลน์มาได้ที่ วอด้า99
มี at
มี at นำหน้าด้วยค่ะ VORDA 99
นี่เลยคุณผู้ชมขาโปรดีมากเลย คือเมื่อเราบำรุงแล้วให้ดูดีแล้วเนี่ยครีมกันแดดก็ต้องตามมาด้วย เพราะฉะนั้นในโปรนี้ก็เลยจัดครีมกันแดดให้ด้วย
จัดครีมกันแดด
คือบำรุงแล้วก็ปกป้องนะคุณแม่เนาะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตย้ำโปรเด็ดๆนี้อีกสักหนึ่งทีแล้วกัน
ซื้อวอด้านะคะ 1 กล่องนะคะ ปกติแล้วราคา 1,290 นะคะ วันนี้นะคะลดเหลือ 690 บาท แต่ถ้าซื้อ 3 กล่องนะคะ ราคาถูกลงไปอีกเหลือ 1,800 บาท และมีของแถมนะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ 2 หลอดด้วยกัน
โทรไปที่เบอร์
0643494141 0643493344 หรือว่า add ไลน์มาที่วอด้า99 นะคะ มี at นำหน้าด้วยนะ
โอเค
จริง ๆ แล้วแหม่มแนะนำให้คนในรอบๆตัวแหม่มใช้ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วว่าแทบจะไม่ต้องแนะนำเลย
บอกต่อ
เพราะว่าคนที่เห็นจะชอบมาถามว่ากินอะไร แล้วเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่เราเลือก ใช่
แล้วก็ขอเสริมค่ะ แล้วโปรโมชั่นนี้นะคะ ที่ยิ้มจัดขึ้นก็คือมีเฉพาะในรายการตัวนี้ค่ะ ใช่เป็นตัวเปิดตัวตัวแรกของตัว supplement นะคะ เป็นอาหารเสริมก็คือมีแค่ที่นี่เท่านั้นค่ะ ของผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมคะเป็นการเปิดตัวซึ่งจริง ๆ ถ้าเปิดเป็นแฟนคลับของคุณยิ้มหรือแฟนคลับของน้ำจะรู้ว่ามันมีตัวที่เป็นใช้แบบทาแต่ถ้าเป็น supplement ที่เป็นรับประทานแบบนี้ก็คือในรายการนี้รายการเดียวคุณผู้ชมคะราคานี้มีเฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ หรือว่า ทักมาทางไลน์ก็ได้
ใช่ก็ต้องจัดกันไป ขอบคุณน้องยิ้มและน้องแหม่มที่สุด
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจ้า ก่อนจากกันคำคมของเรามาอีกแล้ววันนี้อุ้ยตายแล้ว เจ้าของอ่านเลยจ้ะ
ทำงานก็หวังจะรวยแต่ถ้าอยากสวยต้องบำรุงด้วยวอด้าเมราเซราค่ะ
เจอกันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ